สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปส่งตู้นวดข้าวเกษตรพัฒนา 5 ฟุตตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะไปข้ามด่านอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยไปที่ประเทศลาวนะคะ ตัวนี้ ก่อนที่จะไปส่งนะคะ ทางอู่ก็ได้เช็คให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ก็คือสภาพพร้อมใช้งานนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำสี เนื่องจากว่าลูกค้าจะไปทำสีเองนะคะ อยู่ฝั่งทางโน้นก็เลยเตรียมเฉพาะอะไหล่ไว้ให้นะคะ อะไหล่ก็จะมีโมลี่แล้วก็สายพานนะคะ ติดไปให้ด้วย คือไปถึงลูกค้าก็ยกใส่รถแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ทางอู่นะคะก็มีตู้นวดข้าวไว้จำหน่ายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจตู้นวดข้าวมือสองนะคะ ก็สามารถสอบถามมาที่เบอร์ 0929916440 หรือว่าจะทักแชทมาสอบถามก็ได้นะคะ พอไปถึงท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถนะคะ ไปเทียบท่าอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะให้รถเครนนะคะ ยกตู้นวดข้าวของเรานะคะ ไปใส่กับเรือลูกค้าที่มารออยู่ด้านล่าง วันนี้ก็จะขนส่งผ่านทางเรือนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สนใจตู้นวดข้าวแบบนี้นะคะ ทางอู่ก็มีบริการจัดส่งให้ถึงฝั่งทางโน้นเลยนะคะ ก็จะมีบริการในการเดินเรื่องเดินเอกสารให้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็ขึ้นอยู่กับแต่ละด่านแต่ละท่านะคะ ถ้าลูกค้าโอเคในจุดนี้ทางอู่ก็ยินดีบริการให้นะคะ เหมือนกับตู้ตัวนี้กันเลยค่ะ